เช็คค่าการทำงาน Honda Jazz หลังซ่อมแอร์ รถใช้งานมาแล้ว 140,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ แอร์ตัดนะครับ ในรถตอนนี้แอร์เย็นได้ 8.4 ค่าความร้อนอยู่ 225 นะครับ คันนี้ยังไม่ได้ล้างแผงด้านหน้า เมื่อเช้าเร่งเครื่องนี่ความร้อนเกิน 250 ไปแล้วนะฮะ อ๋อเร่งเครื่องหน่อยครับ เรียบร้อยนะครับแอร์เดี๋ยวจะได้ฉีดล้างทำความสะอาด ด้านหน้าให้นะครับ ช่วยให้การระบายดียิ่งขึ้น บ่ายโมง 15 นาทีนะครับเข้ามาเช็คการทำงานภายในรถนะฮะ ภายนอกเมื่อกี้ก็ 38 องศานะฮะอุณหภูมิความร้อนภายนอก เข้ามาในรถก็ลงมาที่ 37 แอร์ก็เย็นได้ 8 องศานะครับ 8 องศา 8.1 เปิดพัดลม speed 3 นะฮะเร่งน้ำยาแอร์สุด ถือว่ากระจายความเย็นได้ทั่วห้องโดยสารครับ ลงมาที่ 7.9 นะครับ แอร์เย็น ปกติทุกอย่างครับ คอมตัดต่อปกตินะฮะ คอมตัดประหยัดน้ำมันครับลงมาได้ 7.6 แอร์ตัดนะฮะ ลงมา 7.5 นะครับ 7.4 ครับ แอร์ขึ้นมานะฮะตัดขึ้นมา 8.5 นะครับ รถใช้งานมาแล้วนะครับ 144,219 กิโลเมตรครับ ขึ้นไป 8.5 นะก็ลงมา เรื่อยๆนะลงมาเรื่อยๆ 7.9 7.7 นะฮะ 7.5 นะครับเดี๋ยวก็ตัดต่อปกติทุกอย่างครับ ครับ ล้างน้ำดำๆออกมาเยอะเลยนะฮะ ช่วยให้การระบายดียิ่งขึ้นนะครับ
รถ Honda Jazz นะคะ มาด้วยอาการคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะคะ ช่างได้จัดการวัดไฟ เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนรีเลย์ ค่าเกนะคะ ค่าวัดความดันตอนเช้า อุณหภูมิภายรถก็ได้อยู่ที่ 13.4 เสนอชุดซ่อมบำรุงนะคะ ชุดนี้ เช้าเช้าอากาศไม่ร้อนนะคะ ความร้อนแอร์ อาจจะขึ้นไม่สูง แต่ถ้าเจอแอร์ช่วงตอน เที่ยงวันหรือว่าช่วงบ่ายๆ ความร้อนน่าจะสูงนะคะ รถผ่านการใช้งานมา 104,000 ขอโทษนะคะ รถผ่านการใช้งานมา 144,219 กิโลเมตร เทสนะคะ ปิดฝากระโปรงเร่งเครื่อง ขนาดเร่งเครื่องนะคะ ปิดฝากระโปรงเทส ความร้อนขึ้นสูง คอมแอร์ทำงานนะคะ ความร้อนอยู่ที่ประมาณ 250 นะคะ จะเกินเที่ยงวันนะคะ เดี๋ยวคันนี้จัด ชุดซ่อมบำรุงให้นะคะ เซตอะไหล่ของรถ Honda Jazz ชุดนี้ซ่อมบำรุงรักษา ก็จะมีตัวไดเออร์ ลูกยางโอริงจำจุดข้อต่อที่เราถอดเปลี่ยน มีน้ำมันคอม มีตัวกรองแอร์นะคะ หรือว่ากรองฝุ่น อยู่หลังเก๊ะภายในรถ จัดการเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวนี้มีถอดคอมแอร์ออกมาถ่ายน้ำมันคอม เปลี่ยนลูกปืนปาดหน้าเจียจานให้ด้วยนะคะ ตรงตัวชุดคลัตช์ ตัวคอมเพรสเซอร์นะคะของรถ Honda Jazz ออกมาเรียบร้อย ถอดชุดคลัตช์ออกเรียบร้อย จัดการเปลี่ยนลูกปืนตัวด้านในให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ปาดหน้าเจียจาน ส่วนตัวคอมเพรสเซอร์นะคะ เจอปัญหา นะคะ พบปัญหานะคะน็อต แน่นเกินนะคะ เป็นสนิม เป็นขี้เกลืออะไรต่างๆนะคะ ทำให้น็อตขาด เรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์ตัวชุดคลัตช์ของรถ Honda Jazz ตัวคอมแอร์ก็จัดการเอาน็อตที่ขาดออกเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ ตัวชุดหน้าคลัตช์ก็จัดการเปลี่ยนลูกปืนตัวด้านในให้เรียบร้อย ปาดหน้าเจียจานให้เรียบร้อย เดี๋ยวถ่ายน้ำมันคอมประกอบชุดคลัตช์ลงคอมค่ะ
แผงหม้อน้ำของรถ Honda Jazz นะคะ
สีน้ำมันคอมค่ะ เหลืองนะคะ เหลืองออกไปทางแดงๆแล้ว
อ๋อ2 ชั่วโมง
ล้างทำความสะอาดแผงแอร์ของรถ Honda Jazz นะคะ
ตัวสายพานของรถ Honda Jazz นะคะ จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เบิกของแท้จากศูนย์ ตัวสายพานของรถ Honda Jazz ด้านบนจะเป็นของใหม่นะคะ ส่วนด้านล่างนี่จะเป็นตัวเก่านะคะ ร่องเริ่มลึกแล้ว ตัวสายพานก็จัดการเบิก ศูนย์ Honda ให้นะคะ เรียบร้อยนะคะ Honda Jazz หลังจากเปลี่ยนชุด ซ่อมบำรุงรักษา เดินเบานะคะ ความร้อนก็อยู่เกณฑ์ที่ดีนะคะ อุณหภูมิภายในรถก็ได้อยู่ที่ 7.8 ลงมานะคะ เลขตัวเดียว ก่อนซ่อมก็อยู่ที่ประมาณ 10 กว่านะคะ คอมแอร์ตัดต่อ เดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องดูนะคะ เพราะเมื่อเช้าก่อนซ่อมเร่งเครื่องความร้อนขึ้นสูง เร่งเครื่องดูนะคะ โอเคนะคะ ความร้อนก็ถืออยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะ ตอนเร่งเครื่อง เดี๋ยวเราไปฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถนะคะ แล้วจอดเทสกลางแดดกันอีกครั้ง คันนี้เปลี่ยนสายพานใหม่ให้ด้วยนะคะ พัดลม2ตัวทำงานปกติ